เอ่อ เราต้องติดตรงนี้ อ้าว คนละมุมอีก เอกมันคนละมุมอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ ยอมไหม
หืม
กำแพงมันติดคนละด้านอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ ยอมไหม
ตามทำไมจะย้ายหรือจะอะไรนะ
อ๋อ รีมูฟได้เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ต้องทุบทิ้ง
อ๋อไปถึงกำแพงเหรอ
เออ
แล้วแต่ฮะ
ไม่ประเด็นคือตรงเนี้ยเราจะ เราจะพยายามทำพวกกำแพงไม่ให้มันเกะกะทางเดินไง อ่า เว้นหนึ่งได้ไหม น่าจะได้ สอง เออ น่าจะได้อยู่ ต้นไม้เอามา เอ่อ วิมีไม้ป่ะ ไม้อยู่ไหน หาของไม่เคยเจอเลย กล่องแม่งยังเยอะ เฮ้ย อะไร ใครโดนง่ำ
อุ้ยอื้อหือ มันยำกูแล้ว
เจ็บไหมเพื่อน เจ็บไหม มาแล้ว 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 นี่แน่ ตาย <laughs> โอ้ย คือ
ตายเหรอ่ะ
คือเมื่อกี้มันจะลงไปหา มันจะไปง่ำวิอ่ะ แล้วแบบ แล้วเรากระโดดลงไปซวกอ่ะ โอ้โห ช็อตในตำนาน เก็บเป็นไฮไลท์
อ่ะ